ไปเคลียร์ง่วงกลับมาค่ะพี่น้องถ้าแวะสวนยางเพราะว่ามันต้องยางผ่านอยู่แล้วเนาะ เฮาเบิ่งผลงานการผสมเกสร สละอินโดกันนะคะพี่น้องว่ามันจะได้ผลบ่นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเฮาจะ ผสมไปหลายต้นอยู่นะคะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่ารอบล่าสุดมันจะติดบ่นะคะพี่น้องนี่ สละอินโดในสวนยางเป็นสวนคูณสามนะคะ มีทั้งไผ่กิมซุ่งมีทั้งหมากมีทั้งสละอินโดยางนะคะ สามสี่อย่างเลยเดี๋ยวมาเบิ่งกันชัดๆนะคะพี่น้อง เมื่อเห็นแล้วว้าวเลยพี่น้องถึงบ่พ่วงไงแต่ว่าก็ โอ้ พ่วงนี่นะจะ เกือบยี่สิบลูกได้อยู่นะคะลูกเพิ่น ขนาดลูกเพิ่นนี่ใหญ่กว่าเหรียญสิบแล้วค่ะพี่น้องเบิ่ง อ่าตัวนี้เป็นเป็นดอกอ่าดอกยางพารานะคะที่ร่วงหล่นลงมามาติดนะคะพี่น้อง เบิ่งนี่น่าจะเป็นรุ่นแรกที่เฮาได้ผสมเกสรของรอบปีนี่นะคะพี่น้อง นี่ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งพวงแล้วลูกใหญ่แล้วใหญ่กว่าเหรียญสิบโตกว่าเหรียญสิบแล้ว เบิงเบิงตัวใดที่เฮา มาเบิงบ่ทันนะคะผสมเกสรให้ บ่ได้ผสมเกสรให้เพิ่นเนี่ยค่ะลักษณะดอกเพิ่นนี่ก็จะฟอเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อ่าไปเบิงอีกข้างนึงเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง นี่ไปมาเบิ่งอีกครั้งนึงค่ะข้างเมื่อกี้ซ้ำเหรียญสิบเนาะ ข้างนี้ผสมที่หลังค่ะพี่น้อง ซ้ำเหรียญบาท นะคะ ซ้ำเหรียญบาทเลยเบิ่งค่ะ เป็นสิบลูกคือกันค่ะพี่น้อง ซ้ำเหรียญบาทเนาะ เพราะฉะนั้นสไลด์อินโดเขาก็จะมีหลากหลายรุ่นหน่วยมันนะคะ ตัวนี้เขาก็จะ เดี๋ยวให้มันอ่าเข้า สู่หน้าฝนแน่จักหน่อยนะคะเขาอาจจะล่อรากแล้วก็ หรือว่าอาจจะเซาะ ในส่วนของนอเพิ่นเนี่ยไป ปักช่ำไว้ก่อนนะคะพี่น้อง นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นอื่นก่อนจักหน่อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า มันมีช่อดอกที่พ่อที่จะผสมเกสรให้เพิ่นอีกบ่นะคะ นี่เบิ่งกันชัดๆ เอ้ย แห้งแล้งซะเหลือเกินค่ะพี่น้องฟ้าฝนก็หึมห้ำหึมห้ำอยู่ แต่ว่าก็บ่ตกจักเทื่อเนาะ นี่อันนี้น่าจะใหม่ล่าสุดที่เราได้ผสมไปนะคะ เบิ่งจากนี่ค่ะร่องรอย ช่อดอกตะปูที่เราได้เอามาผสมเนี่ยพี่น้อง ถือว่า มีฝีมืออยู่ระดับหนึ่งอยู่เด้นี่เบิ่งค่ะ อ่า เดี๋ยวอันนี้เราเอาออกเลย เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรานะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ดให้หน่วยของสละเน่านะคะ ถ้าเราไว้โดนมันจะอบอ้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อ่า ตอนที่เรา มาผสมเกสรให้เพิ่นกะอุปกรณ์ ตัดแต่งในส่วนของ อ่า กาบ ช่อดอกเพิ่นอาจจะบ่ได้เอามานะคะ พี่น้อง นี่ อ่า ต้นนี้น่าจะอีกมีฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าจะผสมไว้ก่อนหน้านี้อยู่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเรามา ตัดเล็มตัวนี้ออกให้เพิ่นแหน่จักหน่อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนค่ะพี่น้อง จื่อได้ว่าต้นนี้ก็จะมีอยู่สอง สองหม่องสองช่อดอกที่เฮาได้ ได้ผสมไว้อยู่นะคะ นี่ อันนี้ล่าสุดนะคะ ประมาณนิ้ว นิ้ว นิ้วโป้มือนิ้วซี่นะคะหน่วยของเพิ่นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งหน่วยกับ อ่าซ้ำรอบแรกที่เราเบิ่งต้นเมื่อกี้นะคะ หน่วยซ้ำเหรียญสิบแล้วใหญ่กว่าเหรียญสิบแล้วนะคะ พี่น้องต้นเพิ่นค่อนข้างที่จะเอ็นนะคะเอ็นหลู่ตามลม เดี๋ยวเราจัง หาวิธีมา อ่าเนี่ยถ้าลมมันมานี่ อ่ามันจะ หลู่ตามลมนะคะ ต้นเพิ่นจะเอ็นแต่ว่านี่พี่น้องเรามาเห็นอีกช่อดอกนึงนะคะ นี่กำลังชมพูสวยๆเลย เดี๋ยวเราต้องหาคู่ให้เพิ่นแหน่จักหน่อยนะคะ เพื่อเราจะได้ อ่า กินหน่วยเพิ่นเพิ่มเนาะ นี่ช่อดอกที่เราบ่ได้ผสมให้เพิ่นเพิ่นก็จะฟอแบบนี้อะค่ะพี่น้อง บางท่านบางคนที่อาจจะ มือใหม่กำลังปลูกนะคะ พี่น้องคิดว่า อ่ามันจะ ติดลูกเองบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องสละอินโดนี่ นะคะ มันจะเป็น อ่าคนละเพศกันอยู่เราต้องอาศัยวิธีการผสมพันธุ์ให้เพิ่นนะคะ เอาเกสรตัวผู้มาคอใส่เกสรตัวแม่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาคู่ให้เพิ่นจักหน้อยนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะได้สองช่อแล้วค่ะพี่น้องสองพวงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกพวงที่สามนะคะ เดี๋ยวเราไปหาตัวผู้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ไปเลย ตัวผู้ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้ายอยู่ค่ะ นี่ก็มีอยู่แต่ว่า อ่า เพิ่นแก่หมดแล้ว ต้นนี้เป็นสละสุมาลีนะคะ แต่ว่าเบิ่งลักษณะช่อดอกเพิ่นแล้วนี่ พี่น้อง อาจจะเป็นตัวผู้เนาะพี่น้องว่าบ่ เบิ่งสละสุมาลีเพิ่นจะเป็นพวงแบบนี้นะคะ เพิ่นจะออกมาเป็นพวงแบบนี้ คือถ้าเป็นเป็นหน่วยก็จะเป็นพวงเลยล่ะค่ะพี่น้อง ลักษณะหน่วยเพิ่นนี่จะออกสีส้มๆมันจะคล้ายๆอิหยังอะพี่น้อง อ่า เบิ่ง คิดว่าน่าจะเป็นตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะแบบนี้เนาะ พี่น้องว่าบ่ อ่า เดี๋ยวให้ไปหาหาคู่ให้สละอินโดต่อนะคะ นี่ต้นนี้ก็สมบูรณ์อยู่ค่ะ แต่ว่า ดอกเพิ่นค่อนข้างที่จะแก่ เสียดายแฮงพี่น้องเบิ่ง มีแต่ต้นที่แบบงามๆทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นตัวผู้นี่ แล้วช่อดอกที่กำลังเหมาะเลยเห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวขอวางกล่องก่อนจังหน่อย ตัดลงมาก่อนจังหน่อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องได้แล้ว เกสรตัวผู้ เบิ่งกำลังงามเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เกสรเพิ่นสีเหลืองๆตัวผู้กับตัวแม่นี่ก็จะแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยช่อดอกเพิ่นก็จะออกมายาวๆ แต่ว่าถ้าเป็นตัวแม่นี่คือ ช่อดอกเพิ่นจะออกสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปผสมให้เพิ่นเลย เพิ่นจะได้ติดลูกให้เฮากินเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีเวลามาหายางเลาะเบิ่งนะคะพี่น้อง ยางเลาะเบิ่งแล้วก็มาผสมให้เพิ่นถ้าเห็นแบบนี้ก็ ถ้าได้ผสมก็ติดแน่นอนล่ะค่ะ ติดลูกแน่นอน แต่ว่าถ้าบ่ได้ผสมก็คือมันก็จะฝ่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาด ตรงนี้ออกก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เอากาบเพิ่นออกแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ นี่ ถูถูค่ะพี่น้องถูถูเพื่อให้เกสรเพิ่นเข้าไปเกาะนะคะ เข้าไปเกาะในส่วนของเกสรตัวแม่ นะคะ เราก็จะเฮ็ดประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ถูแล้วแล้วก็เอาวางไว้นี่เลยค่ะพี่น้อง อ่า เพื่อเพิ่นขูลงเนาะ นี่ค่ะ วางไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวตัวนี้เราจะลองไปเบิงอ่า ต้นอื่นเบิงบัดเทื่อเพิ่นมี ต้นที่เป็นตัวแม่ที่เกสรเพิ่นพร้อมแบบนี้นะคะ พี่น้อง อ่า ต้นนี้ติดแค่หน่วยเดียวค่ะพี่น้อง อ่า จื่อได้ว่า ช่อดอกเพิ่นนี่จะเริ่มฝ่อแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็มีการผสมเกสรให้เพิ่นอยู่ ติดหน่วยเดียวขอรอเลยค่ะพี่น้อง อ่า แต่ว่าเราก็ได้รู้แล้วว่าต้นนี้เป็นตัวแม่เนาะ ต้นนี้มีสามช่อดอกเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่า ฝ่อหมดค่ะ มาเบิ่งสาโพด หนึ่ง สอง สาม เบิ่งสาโพดค่ะพี่น้อง เสียโอกาสเลยค่ะ อ้าว ช่อนี้ก็ติดค่ะพี่น้อง โอ้ย ต้นมันหลู่ล่มค่ะพี่น้อง หลู่ล่มเอ็นเบิ่ง ให้เห็นชัดๆ อ่า หลังจากที่เฮาได้ผสมนี่ รู้สึกว่า หกเจ็ดต้นได้นะคะ ที่นี่ค่ะ ติดลูกให้เฮาเห็นปีนี้ แต่ช่อนี้น่าจะไม่ติด เบิ่งค่ะ ช่อนี้น่าจะหาตัวผู้ที่ อ่า แก่แบบนี้บ่ได้นะคะ พี่น้อง แก่แบบนี้บ่ได้ เนี่ยค่ะ เบิ่งลักษณะแล้วนี่คือ ตัวผู้บ่ได้นะคะ เนี่ย ตัวผู้บ่พร้อม แต่ตัวแม่นี่พร้อมอยู่นะตอนนั้นก็คือเอามาใส่กะบ่เป็นผลนะคะ คือมันต้องพร้อม สมบูรณ์ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะคะ พี่น้อง นี่ หลายหน่วยอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ เป็นสิบอยู่ค่ะ